ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โพใหญ่ <coughs> มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับมาเฮ็ดกับข้าวนะครับเนาะก็ หลังจากกักโตนะครับเนาะ ก็กักโตอยู่กับบ้านนี่แหละครับเพิ่นบ่ให้ไปไส เพิ่นว่าอย่าสไปหันไปนี่อืมกักโตซอยสัตว์เพิ่นว่า อ้าวซอยก็ซอยพ่อใหญ่อ้วนก็บ่ไปไสดอกครับ ก็อยู่แต่บ้านนี่ล่ะบ้านนอกก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้อย่างฮ้อนเลยฝนก็บ่ตก เอื้อยเพิ่นก็เลยไปหาปลามาแต่ไสบ่นี่นี่ครับ เพิ่นไปหามา ปลาซิวครับปลาซิวตัวใหญ่ให้นี่ไหม ปลาซิวไข่นะครับเพิ่นไปหาสอนหาหยังมาเพิ่น ก็เลยซื้อนำเอื้อยเพิ่นนั่นล่ะนะครับ ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดเห็นปลา ซิวงามๆนะครับก็เลยสิ บ้า หมกปลาซิวหมกหม้อสมัยคืออีพ่อหมกให้กินกันนะว่าซั่นสมัยอยู่นาตะกี้เนาะ หน้าพ่อใหญ่อ้วนปลามันหลาย ก็เลยว่าสิหมกคืออีพ่อหมกให้กินสมัยนั้นนะครับ หมกหม้อครับหมกหม้อปลาซิวนะครับก็มีปลาซิวแล้วก็เครื่องนะครับปลาซิวใส่บักพริกหน่วยจังซี่ล่ะครับแล้วก็ผักอีตูที่นี่เครื่องนี่ครับ ก็ใส่ผงนัวกับเกลือเท่านี้ครับบ่ต้องใส่หยังหลายแนวแล้วก็มีน้ำนิดนึงนะครับ นี่แหละครับก็บ่ยากอันนี้คือเฮ็ดคืออีพ่ออีพ่อใหญ่หองให้เฮ็ดให้กินสมัยนั้นนะครับ เฮ็ดจังซี่ล่ะเราเฮ็ดจังซี่ล่ะให้กินได้กี่ ก็ ดี รำลึกสูตรเล่าจักหน่อยนะครับใส่เกลือ นี่ครับใส่เกลือ อืม เนี่ยครับง่ายๆเด้ครับบ่ต้องเฮ็ดยาก ผงนัวนะครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังยากอันนี้ล้างเรียบร้อยเด้อครับเด้อล้างเรียบร้อยก็ใส่เข้าไป นี่ครับใส่น้ำนิดนึง หมกหม้อแซ่บๆมันก็สิเป็น เนี่ยครับ โอ้แซ่บ นี่ไหมครับบ่ได้ยากเลยครับเดี๋ยวล่ะ ก็ไปข้างไฟสุกแล้วก็เอามากินแค่นั้นไหมครับ อันนี้คือสูตรสมัยอีพ่อเฮ็ดให้กินแต่กี้เนาะ เราล่ะเฮ็ดง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆนะครับ ใส่น้ำเอ่อใส่เกลือกับชูรสแค่นั้นน่ะบ่ต้องใส่ปลาแดกเด้อครับเด้อ ก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งคือพ่อใหญ่อ้วนนี่สิว่าโอ้สูตรพ่อใหญ่หองนี่ก็แซ่บตัวปะสิว่า อันนี้จำสูตรอีพ่อไว้ซื่อล่ะครับ ที่นี่เฮาก็ไปตั้งไฟนะครับไปตั้งไฟ บ่ตั้งไฟบ่ต้องไปคนเด้อครับเด้อเนี่ยให้มันสุกสุกแล้วก็จังเอามากินเลยนะครับเนี่ยเนี่ยบ่ต้องเฮ็ดหยัง แตะเบิ่งจักหน่อยก็ได้ อืมพอดีนะครับ เนี่ยครับง่ายๆไปพี่น้องวันนี้เฮาก็พุ่นละไปเตาพุ่นละบัดนี้ ไปเตาก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่นะครับ ตั้งแต่แรกเลยครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ มามาเตาครับ มาเตาอึบเบิ่งเนี่ยเตากะเพิ่นข้างหยังมือนี่เบิ่งเตาเบิ่งของเพิ่นซะก่อนได้ย่นเราเฮ็ดเอ่อนี่ครับต้มผักขี้เหล็กครับกำลังต้มผักขี้เหล็กบึมๆอยู่เอาสิขอใหญ่เพิ่นมาหนีจักหน่อยซะก่อนเดี๋ยวของพ่อใหญ่อ้วนใส่ซะนี่นี่เอาติดไฟให้เราเนี่ยครับบ่ต้องยากเอาไว้จังซี่แหละครับนี่แป๊บเดียวก็สุกครับบ่ต้องคนเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องคนบ่ต้องคนปิดใส่น้ำจักหน่อยหนึ่งเอ้ยใส่น้ำอีกจักหน่อยหนึ่งอืมเอาพอละบาดนี้ปิดฝาครับก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โผใหญ่ครับเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันเนี่ยมาเบิ่งพี่น้องคือสิฟดเละๆคือสิสุกแล้วล่ะนะเห็นบ่เนี่ยครับบ่ต้องไปคนเด้อครับเด้อสุกแล้วใกล้เดี๋ยวเบิ่งว่าน้ำพอดีบ่แต่ว่าก็ใส่น้ำจักหน่อยนี่แหละว่ามันจังแซ่บเดี๋ยวซีเบิ่งซะก่อนบัดนี้ซีมเบิ่งพี่น้องซีมเบิ่งสุกแล้วล่ะอืมโอ้ยเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวสิใส่ถ้วยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับปิดบ่ต้องปิดเพราะว่าสิทอดไข่ต่อ <laughs> เนี่ยครับพี่น้องสุกแล้วครับใส่ถ้วยเลยนี่เป็นอันว่าเรียบร้อยตัวนี้ยังเหลือคือเก่าครับตัวบ่มีมุนบ่มีเละเพราะว่าเฮาบ่ได้คนมันนี่ครับสูตรพ่อใหญ่หอง <laughs> นะครับหมกหมกหม้อปลาซิวนะครับโตสวยรวยใส่ลายงามงามเราเฮ็ดต้องสอนไว้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่นะครับขอขอบคุณหลายๆผู้ใดอยู่ไกลก็มามากินน้ำพ่อใหญ่อ้วนอืมแซ่บมันมันมัน
อืมไข่เต็มท้องเลยเหรอ
อืม อืมไข่เต็มท้องมั้ง
อืม
ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ก็เจอกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้านะครับเนาะสิเป็นหยังก็จังถ้าเบิ่งเอานะครับขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ